เป่าอาหารให้ลูก คุณกำลังส่งเชื้อฟันผุถึงลูก รู้ตัวหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมพลเองครับ ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเป่าอาหารก่อนป้อนข้าวลูก เป็นการส่งเชื้อฟันผุให้ลูกจริงหรือไม่ ตอบได้เลยนะครับว่ามีโอกาสครับผม ก็คือเนื่องจากว่าหลายๆคนนะ อาจจะมองว่า เอ้ยฉันโตมาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณแม่ฉันเป่าให้ฉัน ฉันไม่เห็นติดเชื้อฟันผุ อย่างที่บอกไปว่ามีโอกาส เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เป็นคนเป่าเนี่ยมีเชื้อฟันผุอยู่ในตัวนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเป่าปุ๊บไอเชื้อเนี่ยมันจะ พ่นไปอยู่ในอากาศนะ มันไม่ใช่นะครับ แต่ว่าการเป่าอาหารเนี่ยมันมีโอกาสความเสี่ยงก็คือละอองน้ำลายเราเนี่ยที่มันมีเชื้อฟันผุอยู่ตัวแบคทีเรียตัวร้ายเนี่ยมันติดไปในอาหารด้วย แล้วลูกเราได้ทานเข้าไปเด็กน้อยยังไม่มีภูมิคุ้มกันดีพอเนาะก็รับเชื้อฟันผุเข้าไป แล้วเราเองก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราแปรงฟันเด็กเนี่ยมันแปรงยากมันไม่ง่ายเนาะบางทีอาจจะแปรงไม่สะอาดแปรงไม่ทั่วถึงบ้างทำให้เชื้อฟันผุที่มันฝังตัวอยู่เนี่ยมันก็ก่อตัวทำให้ฟันของลูกๆผุได้เพราะฟันของเด็กยิ่งฟันน้ำนมเนี่ยอ่อนมากเลย ทีนี้ ทำยังไงดีถ้าเราไม่เป่าอาหารให้ลูกจะรู้ได้ไงว่าอาหารเย็นแล้ว หรือชิ้นใหญ่ไปทำไงดี ตอนแรกนะครับถ้าเรื่องชิ้นใหญ่ให้หั่นก่อนเลย ให้ตัดก่อนเลยก่อนที่จะให้ลูก ส่วนเรื่องการเป่าอาหารถ้ามันมาร้อนมากก็เด็กหิวมาก ใช้พัดลมเถอะมีพัดลมพกพาหรืออะไรเล็ก ๆ เป่าให้เขา และการทดลองล่ะ บางทีเป่าแล้วเอ้ยทำโจ๊กมาหนึ่งหม้อหนึ่งถ้วยหนึ่งชามอะเนาะเป่าแล้วข้างบนเย็นแต่ข้างล่างร้อนแล้วลูกทำไงอะทานเข้าไปแล้วก็ลวกปากเขาคุณตักมานะแล้วหยดใส่หลังมือเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้ว่าอ๋อมันไม่ร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือได้ชิมด้วย มันหยดมาแล้วก็ลองชิมดูก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแต่ก่อนทำก็ล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วกัน ก็ชิมดูจะได้รู้ว่าวันนี้เอ่อที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยมันเค็มไปไหมหวานไปไหมอะไรไปไหมเออก็ดีเหมือนกันก็ได้ test หลาย ๆ เรื่องนะครับแต่อย่างแรกก่อนมันส่งไปถึงแน่ ๆ แหละแต่ว่าวันนี้เอ้ยฉันโตมาไม่เจออาจจะเพราะว่าวันนี้คุณป้าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่เป่าให้เราวันนั้นเขาไม่ได้มีเชื้อฟันผุก็เป็นไปได้สำหรับคลิปนี้นะครับหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์กันลงมาเนาะเอ่อเราจะมีข้อมูลใหม่ๆเรื่อยๆหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลเก่าๆที่เราเคยทำไว้แต่ว่ายังไม่เคยทำเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะมาถ่ายแล้วก็ให้ติดตามชมกันแบบง่ายๆอย่าลืมแล้วกันว่ายังไงก็ทำความสะอาด ฟันของเราและทำความสะอาดฟันของลูกๆเราให้ดีนะครับแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่ดีนะครับแล้วก็แปรงสีฟันที่ดีนะครับผมแค่นี้ก็ทำให้สุขภาพช่องปากสะอาดสบายใจมั่นใจจากเชื้อโรคแบคทีเรียตัวร้ายได้แล้วและอย่าลืมนะครับให้ไปพบทันตแพทย์ทุกๆหกเดือนด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เองหรือคุณลูกด้วยนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีสุขภาพช่องปากที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ